ทอดปลาส้มจ้า เป็นตาแซ่บบ่ ทอดปลาส้มหนูแล้วล่ะ เด้ แจ่ว เรียบร้อยละ เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วก็นึ่งข้าวแล้วก็อาบน้ำนี่ล่ะค่ะ มาอ่อม แล้วค่อยมากินเนาะ บัดนี้ก็มีนี่ เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้มะม่วงเขียวเสวยเด้ อันนี้น้ำดอกไม้ มันอยากซ้ำแหน่จักหน่อยบ่เป็นหยังแล้วมันค่อยสิหวานเนาะค่ะเนาะ ไปไปกินกันเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วนะคะเนาะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ ในมื้อนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เป็นวันครอบครัวเนาะค่ะ ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ไกลกลับเมือฮอดบ้านฮอดซองหรือยังเนาะจ้ะ เฮ็ดหยังกันเนาะ กินข้าวแล้วบ่คะ คือสิได้กินข้าวซุมกันแล้วเนาะจ้ะเนาะ คือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาค่ะ มากินข้าวหนูก็กินกับทอดปลาส้มแล้วก็กับแจ่วตำแจ่วมื้อนี้ กินง่ายๆค่ะ ขี้คร้านออกไปข้างนอก เดินทางนะ ความหมายขี้คร้านออกไปข้างนอก มันแบบว่า มันร้อน เฮ็ดกินเองเลยง่าย อืม แซ่บ อ๋อ แล้วก็มีอั่น คือเก่าค่ะน้ำมะพร้าวเนาะ ทอดปลาส้ม ปลาส้มสิมีสองแบบค่ะ สิมีปลาโจก นี่ปลาโจกกับปลาสวาย หยิบสีเลิศค่ะมื้อนี้ ปลาโจกกับปลาน้ำโขงเนาะค่ะเนาะ อืม ฮ้อน พี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันเนาะ คือสิดีเนาะค่ะเนาะ ส่วนหนูบ่ออกไปไสดอกค่ะ ส่วนเมือบ้านหนูก็เมือแล้วล่ะ เมือหว่างนั่นล่ะ หว่างอั่น โอ๊ย หว่างที่กินที่เสื่อมมิ่มมาหั้นนะ มื้อนี้บ่มีผัก กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ฮ้อนเนาะ ปลาส้มแซ่บๆ กระชายทอด กินอิหยังก็บ่แซ่บ อ่อมใส่ผักชี หอมหอม แซ่บหลายค่ะ อันนี้เป็นแจ่วบักม่วงบักม่วงน้อย ตำให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งคนติดตามเก่าทั้งคนติดตามใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ่มีซุมเจ้าข่อยบ่มีมื้อนี้เด้อข่อยจะบอกให้ ญ้อนซุมเจ้าเด้ข่อยค่อยมีมื้อนี้ มื้อนี้แบบใดวะติ ข่อยสิเว้าสู่ฟัง ตั้งแต่ข่อยเฮ็ดมาน่ะ หนูเฮ็ดมานี่สี่เดือนละ เมื่อคืน เงินเข้าใน AdSense แล้ว บัดนี้รอจดหมาย เงินเข้าใน AdSense ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า อันดอลลาร์แค่นั้นล่ะ เดี๋ยวรอจดหมาย บ่ตั๋วดอกว่าความจริง เราจะพูดความจริงต่อกัน เราจะไม่ตั๋วกันนะคะ อืม ใส่น้ำผึ้ง แซ่บ เพิ่นสิมาห้อยหน้าบ้านทุกมื้อ เพิ่นก็ดีดี เนี่ยตอนมันๆจ้ะ ตั้งแต่กินก้อยมายังบ่ตายเด้อยังมีชีวิตอยู่เด้อ หูบ่ดับหูดีดี เว้าเรื่องสงกรานต์เนาะ สมัยแต่ยังสาวเนาะ ยังเป็นสาวแวง ยังกับสาวอยู่ อันผู้สาวนะ เด็กน้อยเนาะเนาะ แต่ว่าหนูบ่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนั้นนะ อัน ขี่มอเตอร์ไซค์ให้ผู้บ่าวหาหดน้ำนะ โอ้ คักหลาย ถูกคิงเพิ่นหลาย เขาบ่หด ก็กลับมาให้เขาหดอีก เพิ่นก็ได้ แบบสมัยนี้ โอ้ย มันพออยากปะเสื้อ มันพออยากปะเสื้อเล่นน้ำ ผู้สาวเดี๋ยวนี้ก็ได้ บ่ย้านหยัง บ่ย้านคำว่าจก ย้านแต่เขาบ่จก พูดเหลือหลาย แจ่วบักม่วงแซ่บแซ่บ มื้อนี้กินง่ายๆ คร้านออกไปทางนอก บ่ว่าออกก็สิได้ออกอยู่ดอกจ้ะ ไปซื้อครีม ครีมหมด ใส่เสื้อเข้ากับสงกรานต์บ่ ลายดอก จำเป๊ะๆ เป็นร้อน กินหยังก็บ่แซ่บ อยู่แต่ในแอร์หลายก็แอร์ดูดบัดนี้เป็น เป็นแบบ มีแต่อยากนอนหั้นนะ ขับรถขับลาไปไสก็ระวังแหน่เด้อจ้ะ เราบ่เมาเขาเมามันก็คือกันเดะ มันบ่คือกันล่ะ แต่หมายถึงว่า ความอันตรายน่ะเท่าเท่ากัน ย้าน ร้อน ถ้าแนวอยู่แนวกินแล้วแล้วแบบอาบน้ำก็ประมาณนึ่งข้าวนะ นึ่งข้าว ไปล้างถ้วยล้างชาม อาบน้ำมาเนี่ยลงมากินเนี่ย แต่ปานนั้นก็ยังบ่เซาร้อนอยู่ มักปลาสวายนี่แหล้วนะมันแซ่บมันมันเนาะ เห็นบ่ ทอดดีบ่ ทอดน้ำมันหลายๆอย่าขี้ถี่น้ำมัน มันสิพอดีเลย ล้างปลาก่อนก็ได้ อู้ร้อน สมัยแต่ก่อนเนาะ ไปอยู่บ้านยายบ้านแม่เฒ่าเนาะ บ้านยาย เพิ่นมีดอกจำปา ดอกเหลืองๆหน่อยๆนะแม่นบ่จำปาจำปีอะเนาะสีม่วงสีขาวเนาะ สีม่วงสีขาวคือดอกอันลีลาวดีอะนะดอกหยัง นั่นน่ะ สิไปสรงน้ำพระ ยามตอนแลงแม่นบ่ สรงน้ำก็เฮ็ดเอาเดะ อั่น เอาว่านหอมเนาะใส่เนาะค่ะ กับขมิ้นแค่นั้นล่ะ เอาไปสรงน้ำพระ ยามสงกรานต์ บัดนี้ก็ไปตัด ใบบักพร้าว ที่มันเป็นง่าบักพร้าวแม่นบ่ตัดปลายมันน่ะ มาเป็นเหลาเหลาเหลา เหลาใบบักพร้าวออกมันก็สิเป็นสามเหลี่ยมแม่นบ่แล้วก็มี ก้านบักพร้าวแม่นบ่ ก็ นี่ล่ะเสียบดอกจำปานี่ล่ะใส่นี่ล่ะดอกลีลาวดีนี่ล่ะ มันมีสีม่วงและสีเหลืองสีขาวมา เสียบใส่เสียบใส่แล้วก็ไป แล้วก็เอาไปนำกับดอกคูณ ไป ไปสรงน้ำพระนะอืม มันเป็นแบบ รู้สึกดี แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว บ่มีแบบว่า แบบจั่งซั้นแล้วเนาะ ขนทรายเข้าวัดหมายถึงว่าธรรมเนียมประเพณีก็มีคือเก่าแต่ที่ที่หนูว่า เฮ็ดเสียบอันนี้นะบ่มีแล้วแหม ขนทรายเข้าวัด มักหลาย ผู้บ่าวผู้สาวไปหยอกกันจ้ะ คักหลาย ไปอบทรายไปขนทรายเข้าวัด ไปอั่นรดสรงน้ำพระจอบเวลาเขาไปว่าเขาสิไปเวใด แล้วค่อยไปพร้อมเขาหือโพดเหลือ เขาไว้ต่อยทาแก้ม แป้งทาก็อืมดีใจหลาย เสื้อว่าซั้นมาใส่หยัง ว่าสัญญาแต่เขาบ่เห็นอันผู้หญิงก็ได้ สมัยนี้ดอกว่า พู้นน่ะ ใส่เหี้ยนเหี้ยนใส่อั่นก็บ่ว่าดอก ใส่เสื้อบางบางถูกน้ำแล้วเห็นสรีระนะสัดส่วนอะอื้อ คนหุ่นดีดีก็บ่ว่าหยังดอก อั่น รุ่นปลาพะยูนน่ะปลาพะยูนน่ะ เมื่อยนำอยู่ เว้าแล้วก็อยากรดน้ำผู้บ่าวหล่อๆอยู่เดะเนาะ ทาแป้งพอได้มีแรงคิงจักบาท พอได้ ชุ่มกระชุ่มอิหยังกระชวยเนาะค่ะเนาะ หัวใจ โอ้ย ให้ไปเล่นน้ำคือเขาเล่นบ่ได้ดอกค่ะ มันบ่แม่นวัยเราแล้ว มันอั่น มันอิหยังล่ะ มันเมื่อย แดดร้อน อ้าว โอ้ ลางคนเขาบ่ได้ย้านดำย้านแล้ เล่น แต่ก็ม่วนของเขาอยู่ดอกค่ะ เล่นมันบ่แม่นไปหาเอาน้ำอั่น ทั่วทีปทั่วแดนใส่ให้เขาเด้อ เอาน้ำดีดีเนี่ยเด้อเล่นกันเด้อ มีโตนเขา ร้อนกินหยังก็บ่แซ่บ ความหมายแนวกินน่ะแซ่บอยู่ แต่คนกินบ่แซ่บ กินอันนี้ได้ปะเนี่ย เคี่ยวเสวยแซ่บ โลละซาวบาท ซื้อตลาดไทบ้านล่ะ เบ็ดแล้วก็เลยกินสู่เบิ่งที่แรกหิวแหม มันมันร้อนแหม หนูบ่สู้เลยความร้อนเนี่ย เมื่อย แช่เย็นเย็น อืม พอแล้วอยากหาหมู่คุยหมู่ปากซื่อๆดอกค่ะ หนูเหงา หนูอยู่บ้านผู้เดียว <laughs> หนูบ่มีหมู่เว้า ก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ระวังเด้อค่ะ ไปไสมาไสมันอันตรายจ้ะ เบิ่งรถเบิ่งลาแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขในวันสงกรานต์ในวันปีใหม่ของไทยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> อืม ติดงอนสร้างมันเถอะเอาออกแล้วล่ะ